ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ
ครีมซี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ครอบครัวน้องครีม น้องครีม family นะคะ อายก อาหมวยเล่นกับน้องครีมเหรอลูก มังกรด้วยแล้ว โอ้มาดูมาดูคุณแม่ลินลินอาบน้ำนะคะทำ
ถอย ลิน เออถอย
ตันตันตันบรรยากาศร่มรื่นมากๆนะคะ เบอร์ดี้ เบอร์ดี้คนสวย น้องครีมสายแดนนะคะ โอ้โอ้โอ้ได้ยินเสียงรถบรรทุกช้างอีกแล้ว ได้ยินได้ยินเสียงรถสิบล้ออีกแล้วนะคะ เออเออสาวเสียงดี น้องครีมขารัก น้องครีม ครีมซี่ เยอะๆหลายเยอะๆหาแม่เร็ว อันนี้พี่เบอร์ดี้นะคะ เบอร์ดี้ เบอร์ดี้ ผูกอยู่บริเวณนี้นะคะ ครอบครัวของน้องครีมจะผูกอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่เบอร์ดี้นะคะ นี่น้องครีมนะคะ น้องครีม คุณแม่ลินลินนะคะ ส่วนจุดนู้นนะคะ ใต้ต้นว่าไกลๆนู้นนะคะท่านผู้ชมคะ นู่นนะคะ จะเป็น
จับเลย
พี่โดโดนะคะ สีเชือกนะคะ อยู่ตรงนี้
ไปเจ้ามาหมวย
เฮ้ย ตีน้อย มังกร เอ้ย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  ดูคุณแม่กับคุณลูกทักทายกัน
เอ๊ะเราเป็นเก็บไปจังเลย
ดูน้องครีม
นี่อยู่ทางขวามันนี่ กอด
เออ ไปรักกับพี่หมวยปะ เออ รักกัน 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 ดูดูความรัก เออ โอ้โห
กอดคอด้วยกอดคอด้วยกอดคอ
ไหนพี่มัง พี่มังไปรักพี่ครีมน้องครีมด้วยเร็ว
กอดคอยังไงกอดคอดีกอดคอยังไงกอดคอกอดคอพี่หมวยด้วยกอด กอดแล้วกอดมวย
โอ้ยเห็นไหม
แล้วมันมีงาข้างเดียว
โอ้ยน้องครีมมีงาข้างเดียว
มากอด
เขาเรียกว่าขนายค่ะลูกน้องมังไหนโอ้โอ้พี่ครีมน้องครีมนวดให้พี่มังกรแล้วนะคะ
กอดคอหน่อยไหน
เก่งมาก โคตรสบายเลย
ไหนไหนถามหน่อยสบายดีไหมดีไหมลูก
คอแล้วกอดคอมืด
แม่โคตรสบายเลย
กอด เหมือนมันนูจับมันต้องจับมือแบบกอดคอเออกอด
อ่ามาดูน้องครีมกอดคอพี่หมวยนะคะ
กอดคอ
ดูดูจะกอดคอหรือว่าจะรัดคอพี่หมวยคะน้องน้องครีมค่ะ
อ่ะจบด้วยจบด้วยแล้ว จบด้วยแล้ว จบจบพี่หมวย
เยอะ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 ด้วยความรักความรักนะความรักต่างสายพันธุ์นะคะ
หมวยไม่ต้องเอามือหรอกหมวยเดี๋ยวน้องเก็บจบ จบ จบใหญ่จบดีดิ
เออ ความรักต่างสายพันธุ์ดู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 มังกรมังกรไปแย่อะไรน้องครีมนะคะ มังกรแย่อะไรน้องลูกน้องตัวใหญ่กว่าหนูแล้วอ่ะ
ลงมาลงลงมาลงนั่นลงไอ้มาไปไปไปกับ
มาดูคุณแม่ลินลินทำอะไรนะคะสงสัยโอ้โหโอ้คุณแม่ลินลินดำแล้วนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ลินลินดำแล้วนะคะดำแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้อยากให้เล่นด้วย
โอ้ คุณแม่ลินลินก็อยากให้ พี่หมวยกับพี่มังเล่นด้วยนะคะเพราะว่าพี่หมวยกับพี่มังเล่นกับน้องครีมอย่างเดียวนะคะ
ไปไปลุกไปเดินมา
ดูดูคุณแม่
นะ
ดูคุณแม่ทำท่าอะไรคะโอ้โอ้ เล่นนะคะเล่นเล่นอย่างเดียวนะคะเล่นทั้งทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ น้องช้างจะอารมณ์ดีนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้โห เริ่มปะแป้งแล้วนะคะ ดูคุณแม่ลินลิน
มามามา เพมา
คุณแม่ลินลินทาครีมที่งวงที่มือเรียบร้อยแล้วนะคะดูนะคะ เป็นสองสีเลยนะคะ
หนูไปบอกให้ครีมมันนอนอ่ะ
น้องครีมก็จะเอาขาหลังเตะกองดินเล่นแล้วนะคะดูนะคะ
เดี๋ยวมันจะนอนเองนะ
อ่าว่าแล้วเชียวจริงๆด้วย ขาหลังเตะดินเล่นแล้วนะคะ
นี่หนูไปจับหนูไปจับหนูจับหูน้องครีม
อื มน้องครีมก็จะอารมณ์ดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณพ่อ คุณพ่อแอดนะคะพาน้องครีมมาผูกอยู่ใกล้ๆกับคุณแม่แล้วนะคะนี่นะคะ น้องครีมก็จะอารมณ์ดีอย่างนี้นะคะ โอ้โหออกสองแม่ลูกเต้นแข่งกัน
มาจับหูน้องครีมเดี๋ยวน้องครีมมันจะ
ลินลินเสียงหน่อยจ้าลินลิน
เห็น
ลินเสียงก่อน
ไหน
ลินจ๋า โอ้นี่บนสูงบนสูงน้องครีม
ตาหวานอีกแล้ว
น้องครีมทำตาหวานอีกแล้วนะคะดูนะคะน้องครีมรัก รักรักน้องมาเอารักพี่มังกรนะคะน้องครีมน้องครีมตามตาหวานกัน
ไปไปไป นอนลงนอนลง หนูไปจับเดี๋ยวไปจับในน้องครีมก็นอนลงเลยไปเดี๋ยวไปจะบอก
ครีมนอนลงเลยครีมนอนลงเลย
ไปจับไปจับหนูไปจับก่อน
ดูดูเล่นนมตัวเองอีกแล้วนะคะ เป็นสาวที่เล่นนมอีกแล้วนะคะ
ไปไปจับเดี๋ยวไปจะบอกให้นอนเนี่ย
ดูดู ดู ดูนะคะสาวดึงนมเล่นอีกแล้วนะคะไหนครีมไหน ไหน
พี่โม
นอนลงครีม
อ๋อ
นั่งลง
อ๋ออ๋อโอ้ย
เดี๋ยว
อาสาวตาหวานของคุณแม
โอ้สาย่เขาตา
อาสาวตาหวานของคุณแม่ตาหวานก่อนตาหวานก่อนโอ้จะจุบอย่างเดียวเลยจะจุบจะจุบอะไรจะจุบอะไร
สูง ยิ้มด้วยตาหวานใหญ่
ตาหวานก่อนยิ้ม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 
บน
เออเออเออดูทำดูทำเหมือนไม่อยากจะทำเท่าไหร่นะคะเนี่ย สงสัยอยากไปเล่นกับคุณแม่นะคะดูคุณแม่โกยดินเล่นบริเวณนั้นแล้วนะคะโอ้โห
โอยครีม
สุดยอดเลยนะคะสองแม่ลูกนี้
ทาครีมบนหัวแล้วตอนนี้
เป็นช้างที่เล่นทั้งสองเชือกเลยนะคะดูนะคะ
บนหัวแล้วตอนนี้
อ่าน้องช้างจะอารมณ์ดีนะคะสังเกตจากใบหู
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใคร
พัดไปมานะคะ
ได
หางก็โบกสะบัดนะคะ
้ ตอนรักที่รู้
อ่าถือว่าเป็น
ฉันพอจะรู้ ด้วยหัวใจที่มันหอม
ยานดีนะคะที่ว่าช้างอารมณ์ดีนะคะ
ว่าคุณ
ใบหูจะโบกหางจะสะบัดไปมานะคะ ดู โอ้ยสองแม่ลูกนี้ไม่ยอมแพ้กันจริงๆเลยดูนะคะ
เดียวดี
โอ้ยทั้งเล่นน้ำมนต์ทั้ง ปะแป้ง
ในใจเวลากันสู้ต่อไป
ฮะโอ้คุณแม่ลินลินทำท่าอะไรนะคะดู โอ้ยเออสุดยอด เล่นเหมือนลูกเลยนะคะ น้องครีมก็เคยทำท่านี้แล้วนะคะ โอ้โห สังเกตได้นะคะ น้องช้างอารมณ์ดีนะคะ ท่านี้คือน้องช้างอารมณ์ดีนะคะ โอ้โห ไม่แน่ว่าเป็นช้างหรือฮิปโปนะคะท่านผู้ชมค่ะดู โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โหดูน้องครีมดูน้องครีมน้องครีมไม่น้อยหน้าคุณแม่นะคะ น้องครีมน้องครีมไม่น้อยหน้าคุณแม่ลินลินนะคะ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นช้างหรือว่าฮิปโปนะคะนี่ค่ะโอ้โอ้ดูขาดูขา ดูงวงดูขาดูหางเตะไปมานะคะอ๋อ เอาเอาโอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้โห เออโอ้โหดูดูหางนะคะ หางสองแม่ลูกนะคะ คุณแม่ลินลินกับน้องครีมนะคะ หางตั้งแล้วนะคะ หางตั้งแล้ว หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าหาใครเอ่ย แตนแตนแตนหันหน้าหาหนุ่มหล่อของเรานะคะ พี่โดโดนี่เอง หันหน้าหาพี่โดโดนี่เอง โอ้ โอเค ดูดูดูสอง ดูแม่ลูกสองคนนี้นะคะ เล่นกันอย่างเมามันนะคะ ไม่ยอมกันนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ น้องครีมเขาจะอารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าได้อยู่ใกล้ๆแม่นะคะ โอ้จับมือกันแล้วทักทายสงสัยจะพูดคุยกันแล้วนะคะ อือหือน้องครีมน้องครีมดมดมคุณแม่นะคะ น้องครีมรักคุณแม่ลินลินนะคะ จะกินนมเหรอครีมเออทำอะไรฟาดงวงฟาดหางโอ้ยน้องครีมก็ใช่ย่อย โอ้โอ้ยดูทำดูทำโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ลงรับลงรับลง
อืม อืม โอ้โอ้ดูคุณแม่ลินลินทำอีกแล้วนะคะ อีกแล้วนะคะ ช้างอารมณ์ดีนะคะ เมื่อกี้คุณพ่อให้ลินลินอาบน้ำทีนี้ลินลินแม่ลินลินก็เล่นนะคะ โอ้โอ้โอ้ดูทำดูทำโอ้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 ดูน้องครีมโอ้โอ้เต้นอ่ะน้องครีมเต้นละโบกสะบัดโอ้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 อยากเล่นเหมือนคุณแม่นะคะ น้องครีมอยากเล่นเหมือนคุณแม่โอ้โอ้โอ้ สุดยอดสุดยอดนะคะสองแม่ลูกนี้สุดยอดเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้ดูน้องครีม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 เต้นท่าอะไรคะน้องครีม เออเออ เออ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 โอ้โหน่ารักจังเลยดูดิดูดิ น้ำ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 จากคุณพี่โดโดนะคะนี่นะคะน้ำจากคุณพี่โดโดสาดอยู่บริเวณนี้นะคะสาดเอ้ยน้องครีมกับคุณแม่ก็ได้อานิสงส์ด้วยนะคะ พี่โดโดรดน้ำมนต์นะคะรดน้ำมนต์ให้สองแม่ลูกนะคะโอ้โห ดูดูดูสายแล้ว เล่นกันอย่างสนุกสนานเล่นกันอย่างเมามันนะคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด เออ ดูดู คุณแม่ลินลินกับน้องครีมก็ได้อานิสงส์จากพี่โดโดนะคะพี่โดโดเป่าน้ำมนต์ให้สองแม่ลูกนะคะดูนะคะ เต็มเนื้อเต็มตัวเลยนะคะน้ำโอ้ยพี่โดโดปดนะ เป่าน้ำมนต์อีกแล้วนะคะ สุดยอดเลยค่ะพี่โดโดของเราสุดหล่อของช่องเลยนะคะดูทำ โอ้โห ดูดูสองแม่ลูกอีกเออ เออสองสาวนี่ไม่ยอมแพ้กันเลยนะคะคุณแม่คุณลูกนี้นะคะ สุดยอดเลย เล่นกันอย่างเมามันนะคะทั้งสองแม่ลูกนี้นะคะ อ๋อพูดคุยกันแล้วนะคะเล่นจนเหนื่อยทีนี้สองแม่ลูกนี้ก็พูดคุยกันแล้วนะคะว่าจะเอายังไงต่อจะเล่นต่อหรือว่าจะพักนะคะ สงสัยจะพักนะคะเพราะว่าเหนื่อยแล้วนะคะขอพักก่อนนะคะนี่นะคะ น้องครีมคุณแม่ลินลินเหนื่อยแล้วขอพักก่อนน้องครีมจะชวนคุณแม่เล่นอย่างเดียวนะคะดูมือนางจะชวนคุณแม่เล่นอย่างเดียวค่ะ โอ้ยลืมลืมลืมดูจุดนี้จุดนี้ ดู อันนี้ที่เบอร์ดี้นะคะเบอร์ดี้ช้างจะผูกอยู่ใกล้ๆกันบริเวณนี้นะคะ ไม่ได้ไปไกลกันมากนะคะ เดี๋ยวเร็วเร็ว เหนื่อยแล้วนะคะสองแม่ลูกนี้เหนื่อยแล้วนะคะ พี่โดโดเป่าน้ำมนต์รถให้แล้วก็อยากพักแล้วนะคะดูแต่น้องครีมยังไม่ยอมนะคะน้องครีมยังอยากเล่นอีก แต่คุณแม่ลินลินถ้าจะยอมแล้วนะคะเพราะว่าแม่ลินลินเดินไปไกลอยู่ฝั่งนู้นแล้วเหลือน้องครีมเชือกเดียวโอ้ยังตบมือเรียกคุณแม่มาเล่นอีกนะคะ ตบมือเรียกคุณแม่มาเล่นอีกนะคะ โอ้ยน้องครีมชวนคุณแม่เล่นอีกจนได้นะคะดูคุณแม่ก็ตามใจลูกมากเลยนะคะ ตามใจลูกมากเลยคุณแม่ไม่กล้าขัดใจน้องครีมนะคะน้องคุณแม่มาเล่นเป็นเพื่อนน้องครีมอีกแล้วนะคะดูโอ้โหทั้งเต้น เออเออเอ้ยน่ารักจังเลยสองแม่ลูกนี้ น่ารักจังเลยสองแม่ลูกนี้นะคะคุณแม่ลินลินก็ไม่กล้าขัดใจน้องครีมนะคะน้องครีมเรียกมาเล่นคุณแม่ก็มาร้องมาเล่นเป็นเพื่อนนะคะ อืมอืมอืมชวนอีกแล้วชวนคุณแม่เล่นอีกแล้ว เปลี่ยนมุมนะคะเปลี่ยนมุม โอ้โอ้มาดูสองแม่ลูกนี้เล่นอย่างเสา เมามันมากเลยนะคะโอ้โอ้โอ้โหดูน้องครีมดูน้องครีมก็ใช่ย่อยนะคะน้องครีมก็ใช่ย่อยนะคะโอ้ น้องช้างเล่นอย่างนี้คือน้องช้างจะได้คลายอ่าผ่อนคลายคลายเครียดนะคะดูนะคะน้องช้างเล่นกันอย่างมีความสุขนะคะเราไม่ได้บังคับน้องช้างนะคะน้องช้างคือตัวเปียกน้ำโดนน้ำน้องก็จะเล่นดินแบบนี้นะคะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะเล่นอย่างสนุกสนานไม่มีก้อนหินก้อนดินอ่าไม่มีก้อนหินปะปนนะคะเป็นดินร่วนปนทราย น้องช้างก็เลยเล่นแบบสบายเนื้อสบายตัวนะคะ สุดยอด ดูน้องครีมน้องครีมจะชวนคุณแม่ลินลินเล่นอีกแล้วนะคุณแม่เหนื่อยแล้วค่ะครีม คุณแม่ลินลินเหนื่อยแล้วนะคะลูก โอ้ยตายโอ้ยตายนะโอ้ย คุณแม่เหนื่อยแล้วค่ะดูดูไม่ยอมไม่ยอมนางไม่ยอมนางไม่ยอมนะคะนางไม่ยอมจะพาคุณแม่เล่นอย่างเดียวนะคะ โอ้ยน้องครีมของอีแม่นี่เนาะ คุณแม่ลินลินเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ น้องครีม คุณแม่อายุเยอะแล้วนะคะน้องคุณแม่ก็จะเหนื่อยน้องครีมยังเด็กอยู่น้องครีมก็เล่นได้นานเนาะ ดูดูดูเอามือเอามือเอามือไปจับคุณแม่นะคะ ไปเอามือไป ไปจับคุณแม่จะให้คุณแม่หันมาเล่นด้วยนะคะ น้องครีมนี่สุดยอดเลยนะคะ รู้จักหลอกล่อมากเลยนะคะ ดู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 นางทำได้ สุดยอดความน่ารักของลูกสาวแม่นะคะ น้องครีม สุดยอดเลยสุดยอดเลย อืม พี่นางของแม่นี่สุดยอดเลยนะคะ พี่โดโดก็ไม่สนใจใครนะคะ พี่โดโดกินหญ้าอย่างเดียวนะคะนู่นนะคะ เก็บอ้อยกินนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องครีม น้องครีมดีใจ สงสัยคุณแม่จะมาเล่นอีกแล้วมั้งนะคะนั่นดูสิ น้องครีม คุณแม่ลินลินเหนื่อยแล้วนะลูกนะ เล่นแค่นี้ค่ะลูกพอแล้ว แม่บอกพอแล้วพอแล้ว โอ้ โอเค ปิดท้ายคลิปด้วยความน่ารักน่ารักของแม่ลูกอีกเช่นเคยนะคะ น้องครีมกับแม่ลินลินค่ะ ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณแม่ค่ะ ของน้องโอ้โหสองแม่ลูกน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ เออเออสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย